แอนอรดีโพสต์ให้กำลังใจบอยศิริชัย ถึกพิษโควิดกระหน่ำถึงกับปิดสำนักงานเป็นโรงพยาบาลสนามเรื่องราวเป็นจังไดมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ จากที่บอยศิริชัยมีลูกวงติดโควิดกันเกือบทั้งวง ล่าสุดปิดสำนักงานเป็นโรงพยาบาลสนาม ล่าสุดแอนอรดีซึ่งตอนนี้ทัวร์อยู่ที่กรุงเทพพระมหานครร่วมกับคำพุนร่วมมิตรที่ขึ้นเวทีเมื่อคืนวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมา ช่วงนี้แอนอรดีมีคิวงานอยู่ที่กรุงเทพพระมหานคร ทั้งการแสดงร่วมกับคำพุนร่วมมิตรเป็นศิลปินรับเชิญ และสิขึ้นรับรางวัล ฟีเวอร์อวอร์ด 2021 วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2565 ที่สยามพารากอน แอนก็โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่า บ่ว่าสิเจอปัญหากี่ร้อยปัญหาหนูและทุกคนในบ้าน AB หลังนี้ สิอยู่ข้างลุงเสมอลุงเก่งอยู่แล้วและหนูเชื่อว่าลุงต้องผ่านไปได้แน่นอน หนูเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะบอยศิริชัย แอนอรดี ว่าจังสั่นนะครับ และหลังจากที่บอยศิริชัยได้ขึ้นไลฟ์สดชี้แจงกรณีที่มี คนในวงติดโควิดกัน และบอกแนวทางในการแก้ปัญหาต่างๆล่าสุดทางแอนอรดีได้ไปคอมเมนต์ ใต้คลิปที่บอยศิริชัยได้ขึ้นไลฟ์สดว่า ในสถานการณ์แบบนี้สายอาชีพหมอลำลำบากมาก และบ่มีไผอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเชื่อว่าทุกคน ทำเต็มที่แล้วค่ะส่งกำลังใจให้บอสทีมงานใจเกินร้อยทุกคนนะคะ ติดได้ก็รักษาได้ ให้กำลังใจกันดีกว่าค่ะ ว่าจังสั่นนะครับ ก็เป็นเรื่องที่บอยศิริชัยติดปัญหาเรื่องโควิดกับลูกวงทำให้มีการกักตัว เป็นเวลาเกือบ2 อาทิตย์ ช่วงนี้ก็มีศิลปินต่างๆที่มาให้กำลังใจคอมเมนต์เข้ามา นี่คือส่วนหนึ่งของกำลังใจที่ บอยศิริชัยต้องการก็ว่าได้นะครับ ไผมีความคิดเห็นจังใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้าจังมาพบกันใหม่สวัสดีครับ